สวัสดีครับมาดูผลของจีนนะครับ จีนนี่จะเป็น 2 ตัวบนนะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวจากเลขกลางนะครับ เลขกลางนี่คือผมใช้เลขชุดที่ 6 เป็นหลักนะครับ ตัดแค่ 2 ตัวท้ายพอนะครับ 3 ตัวมันถูกยากครับ มันมีรอบเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกันกลางๆคลิปนะครับ จีนนี่ก็เป็นผลต่อเนื่องจากพุธกับพฤหัสที่ลงให้นะครับ วันศุกร์เป็นเลข 03 เหมือนเดิมนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ในไลน์กลุ่มนะครับ พอมองเห็นนะครับ จีนนะครับ เดี๋ยวนะครับ 03 เหมือนเดิมนะครับ มองเห็นนะครับ 03 นะครับ จีนเช้าบ่ายวันที่ 13 ครับ 2 ตัวบนเลขชุดที่ 6 เลข 03 นะครับ ก็คือลง 24 ตัวครับ คือ 03 ตั้งบวก 24 ได้ 27 นะครับ แล้วก็ 03 ตั้งลบ 24 ได้ 79 นะครับ ก็เป็นเลขจิ้มทั้งหมดจิ้มตั้งแต่ 79 ไปถึง 00207 ครับ แต่ตอนจิ้มจริงบางท่านอาจจะตัดทิ้งบ้างตัว 2 ตัวอะไรบ้างก็ได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ 03 นะครับ ก็ถูกเช้าครับ เช้าจีนปิด 2 ตัวบนที่ 89 ครับ ก็ถูกต่อมาจากพุธพฤหัสศุกร์ที่ลงให้นะครับ ส่วนท่านที่ถามในไลน์กลุ่มก็แบ่งปันกันไปปีละ 600 บาทครับ ปีละ 600 บาทครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับ ปีหนึ่งค่อนข้างนานครับ ก็มาเดินครับ ถูกรอบเช้าก็หยุดนะครับ รอบเช้าไม่ถูกทบมาที่บ่ายลักษณะนี้นะครับ พอถูกรอบบ่ายก็ยังได้กำไรอยู่ตามนี้นะครับ แล้วก็ท่านที่แทงในเว็บที่จ่าย 94 95 ยอดถูกก็จะได้เยอะมากกว่านี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เริ่มเล่นหุ้นของชุดมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับอ๋ออันนี้เป็นไลน์ ID ผมนะครับ เหตุผลที่ต้องบอกว่าต้องมีทุนสำรองคือ ยังไงยังไงก็ต้องมีวันที่หลุดครับ หลุดและปลอดภัยสุดก็คือแนะนำว่าหยุดก่อนวันหนึ่งครับ พอเลขเข้าแล้วค่อยอัดตามครับ มันจะเข้า 2-3 วัน 4 วันก็ค่อยอัดตามช่วงนั้นครับ เพราะว่าถ้าช่วงที่มันเข้าคืออัดแล้วมีโอกาสถูกเยอะกว่าครับ ส่วนช่วงที่มันหลุดอย่างนี้ครับ ก็แนะนำว่าหยุดก่อนครับ เพราะไปอัดช่วงหลุดก็ไม่ได้ตังค์ครับ เปลืองทุนเปล่าๆครับ โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผลจีนนะครับ